เป็นผู้ค้ำประกันการเช่าซื้อรถยนต์ถูกยึดบ้านออกขายทอดตลาด ลูกหนี้จะสามารถอยู่ในบ้านนี้ได้อีกนานเท่าไหร่ หรือจะต้องทำการย้ายออกจากบ้านนี้ทันที หลังจากที่ศาลมีคำพิพากษาแล้ว เจ้าหนี้เขาเองก็จะทำการสืบทรัพย์เพื่อยึดทรัพย์ของลูกหนี้ออกขายทอดตลาด แล้วก็บางครั้งเนี่ยลูกหนี้ไม่มีทรัพย์สินให้ยึด เขาก็จะมายึดทรัพย์สินของผู้ค้ำประกันออกขายทอดตลาด การยึดทรัพย์ออกขายทอดตลาดก็เป็นหนึ่งกระบวนการของการบังคับคดี ในระหว่างที่มีการยึดทรัพย์ออกขายทอดตลาด ลูกหนี้สามารถอยู่ในบ้านหลังนั้นได้อยู่ ไม่ใช่ว่าถูกยึดแล้วจะต้องทำการย้ายออกไปทันที ซึ่งในระหว่างที่มีการยึดทรัพย์ออกขายทอดตลาด ลูกหนี้ยังมีสิทธิ์ที่จะไปเจรจานำเงินไปชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้เพื่อไถ่ถอนการยึดก็ได้ แต่ถ้ากรณีที่ลูกหนี้ยังไม่มีเงินชำระให้กับเจ้าหนี้เลย ลูกหนี้จะต้องย้ายออกเมื่อไหร่ ลูกหนี้จะต้องทำการย้ายออกจากอสังหาริมทรัพย์ ก็ต่อเมื่อมีการซื้อทรัพย์แล้วก็โอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์นั้นแล้ว แต่ถ้าลูกหนี้ไม่ย้ายออกจากอสังหาริมทรัพย์นั้นๆนะครับ ผู้ซื้อทรัพย์แล้วก็โอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นแล้ว สามารถที่จะทำการฟ้องขับไล่ให้ลูกหนี้ออกจากอสังหาริมทรัพย์นั้นๆได้ ในกรณีที่มีการฟ้องขับไล่ให้ออกจากอสังหาริมทรัพย์แล้ว แต่ลูกหนี้ไม่ยอมออกในลักษณะแบบนี้ก็อาจจะต้องถูกหมายจับได้ วันนี้ผมเองก็มีข้อกฎหมายดีๆมาแชร์เพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ